ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องสนมรักในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยหนึ่งยิ่งเห็นเลือดเจ้ายิ่งควบคุมไม่อยู่ ก่อนที่จะพูดจบทั้งสองก็ซัดฝ่ามือปะทะกันอีกครั้ง การปะทะกันของกองกำลังภายในที่เกกรรานทำให้กลุ่มทรายกระเด็นขึ้นมาทันที ชายสวมหน้ากากก็ถูกกระแทกถอยหลังสามก้าวเช่นกัน คนผู้นั้นอุทานว่าเอ๊ะราวกับว่าเขาไม่คาดคิดว่าเย่จิงอวีจะมีกำลังภายในที่แข็งแกร่งเช่นนี้ จากนั้นเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปฝ่ามือนี้จะทำให้เจ้าตายโดยไร้ดินกลบหน้าแน่นอน เมื่อฟังเสียงที่บาดหูนี้ความโกรธในใจของเย่จิงอวีก็เพิ่มขึ้นอีกหลายส่วนจิตใจสับสนวุ่นวายมีเพียงความคิดเดียวในใจนั่นคือฉีกร่างคนที่อยู่ตรงหน้าออกเป็นชิ้นๆเขางอนิ้วเป็นกรงเล็บและคว้ากะโหลกศีรษะของคนผู้นั้นอย่างรวดเร็วปานอสุนีบาตคนผู้นั้นแค่นเสียงหือออกมาอย่างเย็นชาอีกแล้ววาดฝ่ามือมุ่งตรงไปที่เบื้องหน้าของเย่จิงอวี มือทั้งสองประสานกันอีกครั้งทำให้เกิดเสียงอู้อี้ราวกับระเบิดพื้นดินใต้เท้าจมลงสามนิ้วพร้อมกัน เลือดหยดหนึ่งไหลออกมาจากปกเสื้อของชายสวมหน้ากากซึ่งทำให้เขาเดือดดาลเป็นอย่างยิ่ง ตายซะเจ้าตายไปซะ เขาพูดสองประโยคติดต่อกันลมฝ่ามือก็เคลื่อนไหวเร็วขึ้นหลายเท่า สีแดงในดวงตาของเย่จิงอวีเข้มขึ้นอีกภายใต้แสงจันทร์ก็มีสีแปลกๆชนิดหนึ่ง ชายสวมหน้ากากสะดุ้งเล็กน้อยหรือว่าเย่จิงอวีมีทักษะวรยุทธ์อื่นอีก ขณะที่กำลังประหลาดใจร่างอันงดงามก็ปรีมาจากระยะไกลซัดฝ่ามือตบด้านหลังของชายสวมหน้ากาก อาวี เมื่อได้ยินเสียงอันอ่อนหวานนี้จิตใจของเย่จิงอวีก็ชัดเจนขึ้นและสีแปลกๆในดวงตาก็จางหายไปทันที เสวียนเอ๋อเจ้ามาได้อย่างไร ชายสวมหน้ากากก็ช้าลงสูญเสียโอกาสในการลงมือก่อนเขาเหลือบมองเย่จิงอวีอย่างเกลียดชังแล้ววิ่งพรวดออกไปไกลในไม่ช้าก็กลืนหายไปกับค่ำคืนที่ไร้ขอบเขต อินชิงเสวียนยื่นมือออกมาประคองเย่จิงอวีมองขึ้นลงแล้วพูดว่าอาวีท่านเป็นไรใช่ไหม เย่จิงอวียิ้มเอื้อมมือออกไปเกาสันจมูกของอินชิงเสวียน เจ้าดูข้าเหมือนคนเป็นอะไรงั้นหรือ อินชิงเสวียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกนางรู้ว่าเย่จิงอวีมาตามเฮ่อหวินทงแต่เมื่อรอกว่าครึ่งชั่วยามก็ไม่เห็นเขากลับมาในใจอดเป็นห่วงไม่ได้จึงแอบย่องออกมาจากหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ครั้นจำชุดของเย่จิงอวีได้จากระยะไกลก็รีบแลกเปลี่ยนความเร็วมิติทันทีและรีบวิ่งมาโดยเร็วที่สุด คนผู้นั้นคือใคร ข้าก็ไม่แน่ใจ เย่จิงอวียกมือขึ้นบีบขมับในขณะนั้นจิตใจสับสนมากจำได้เพียงหน้ากากสีซีดเท่านั้นแต่จำรายละเอียดอื่นๆไม่ได้ ปวดหัว อินชิงเสวียนเงยหน้าขึ้นมองเขาลูกตาขาวตัดกับตาดำชัดเจนเต็มไปด้วยความกังวลและเป็นห่วงเป็นใย เปล่า เย่จิงอวีไม่อยากให้นางเป็นห่วงตัวเอง จึงจับมือเล็กๆที่อ่อนโยนไว้ กลับเถอะ อินชิงเสวียนพยักหน้าแล้วถามอีกว่าเจ้าสำนักเฮ่อว่าอย่างไรบ้าง แล้วเย่จิงอวีก็เล่าสิ่งที่เจ้าสำนักเฮ่อบอกอินชิงเสวียนได้ยินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ตอนเด็กอาวีเคยออกจากวังไม่ใช่หรือหรือว่าตอนนั้นถูกคนทำอะไร เย่จิงอวีพยักหน้าแล้วพูดว่าเคยออกจริงแต่ไม่เคยออกจากเมืองหลวงเลยครั้งเดียวที่ข้าแยกจากเสด็จอาคือตอนที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าถ้ามีอะไรแปลกเกี่ยวกับข้าไม่มีทางที่เสด็จอาจะไม่บอกข้า งั้นก็แปลกแล้วหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนอาวีลืมเพราะยังเด็กเกินไป ข้าก็ไม่รู้บางทีอาจมีความทรงจำบางอย่างที่ถูกผนึกไว้จริงๆเย่จิงอวีขมวดคิ้วพูดอะไรบางอย่างแล้วถามว่าไม่ทราบว่ามิติของเสวียนเอ๋อสะดวกหรือไม่ข้าอยากไปนั่งเงียบๆข้างบ่อน้ำผู้วิญญาณสักพักบางทีอาจจะได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิด อินชิงเสวียนพูดด้วยรอยยิ้มว่าอาวีทำไมจู่ๆเจ้าถึงพูดเหมือนเป็นคนนอกเช่นนี้ในมิติของข้ามีเพียงพวกเราสามคนครอบครัวเท่านั้นที่สามารถเข้ามาได้ย่อมสะดวกทุกเวลาอยู่แล้ว เย่จิงอวีก็ยิ้มเช่นกันเขากางแขนออกแล้วกอดอินชิงเสวียนไว้ในอ้อมแขน รีบไปกันเร็วลมทะเลก็หนาวมาก อินชิงเสวียนพยักหน้าอย่างอ่อนโยนแล้วเดินกับเขาภายใต้แสงจันทร์มุ่งหน้าไปยังหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ ไม่นานหลังจากที่ทั้งสองจากไปร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากท้องฟ้าซึ่งเป็นบุคคลที่ก้มศีรษะมองดูอินชิงเสวียนในวันนั้น เขาค่อยๆเหาะลงบนพื้นจ้องมองคู่สามีภรรยาอย่างใกล้ชิดมุมปากที่ซ่อนอยู่ในหมวกคลุมก็ค่อยๆยกขึ้นเผยรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง ข้าฆ่าให้เยอะๆชดเชยเลือดที่เจ้าไม่ได้เห็นมาหลายปี ยิ่งเห็นเลือดเจ้ายิ่งควบคุมไม่ได้ฮ่าฮ่า ในเวลาเดียวกันผู้คนที่สวมหน้ากากสีขาวก็ปรากฏตัวขึ้นในสำนักเซียวเหว เขาถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นใบหน้าที่หล่อเหลาซีเซียวเพราะสีหน้าทำให้ไฟน้ำตาที่หางตาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอาซือหลานที่สวมรอยเป็นเจ้าสำนักเซียวเหว ตั้งแต่มาที่สำนักเซียวเหยาเขาได้ใช้หม้อหลอมจากสตรีจำนวนมากทักษะวรยุทธ์ก็ไม่ใช่อย่างที่เคยเป็นอีกต่อไปเขาคิดว่าการฆ่าเย่งจิงวีเป็นเพียงเรื่องง่ายเหมือนพลิกมือแต่ไม่คาดคิดว่าเขาจะมีไพ่ตายซ่อนอยู่ เมื่อนึกถึงความเป็นห่วงของอินชิงเสวียนที่มีต่อเย่จิงอวีทันใดนั้นเปลวเพลิงแห่งความชั่วร้ายก็โผล่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของอาซือหลาน เขารีบเดินไปที่ห้องลับยื่นมือออกไปผลักจูวิเหยียนลงบนเตียงหินมีเสียงผ้าไหมขาดแควกครั้นแล้วร่างนั้นก็โถมกายทับร่างของจูอวิเหยียนอย่างแน่นหนาแล้ว ไม่ได้ข้ากำลังฝึกวรยุทธ์อยู่ ลมปราณที่รุนแรงบนร่างกายของอาซือหลานทำให้จูอวิเหยียนรู้สึกไม่สบายจึงกล่าวปฏิเสธอย่างอดไม่ได้ หุบปาก อาซือหลานคำรามเสียงต่ำหยิบผ้าห่มมาปิดหน้าของจูอวิเหยียนไว้ทันที ผ่านไปครู่หนึ่งก็มีเสียงหายใจหอบดังขึ้นในห้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยสองสังหรณ์ใจไม่ดี อินชิงเสวียนและเย่จิงอวีกลับมาถึงหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมื่อรู้ว่าทั้งเสี่ยวหนานเฟิงและเซี่ยวอินหวนหลับไปแล้วคู่สามีภรรยาก็เข้าไปในมิติ มองไปที่เตียงคู่ที่อินชิงเสวียนแลกมาเย่จิงอวีก็อดไม่ได้ที่จะนั่งลงครู่หนึ่ง นุ่มมาก เขาเงยหน้าขึ้นกลับเห็นหญิงสาวยืนอยู่ข้างๆมองเขาด้วยรอยยิ้มอดไม่ได้ที่จะยกมุมปากขึ้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงคลุมเครือ คืนนี้เรานอนที่นี่กันเถอะ อินชิงเสวียนเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วย่อมรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แก้มค่อยๆแดงระเรื่อ ไว้ค่อยว่ากันทีหลังจัดการเรื่องสำคัญก่อนดีกว่า เย่จิงอวียื่นมือออกมาดึงนางเข้ามาในอ้อมแขน นี่ก็คือเรื่องสำคัญ เมื่อมองดูใบหน้าสีชมพูระเรื่อวงนั้นเย่จิงอวีก็รู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านอยู่ในใจ อายุ สิบแปด สิบเก้า ปีเป็นวัยที่เปี่ยมไปด้วยความคึกคักจะไม่คิดถึงภรรยาได้อย่างไรแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนบ้าตัณหาแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าอินชิงเสวียนกลับยากที่จะควบคุมตัวเองได้เขาโน้มตัวจูบกลีบปากสีชมพูนุ่มนิ่ม อินชิงเสวียนยกมือยันหน้าอกเขาสูดหายใจเบาๆอาวิจะไปนั่งทำสมาธิข้างบ่อน้ำผู้วิญญาณไม่ใช่หรือ เย่จิงอวิคว้ามือเล็กๆทั้งสองข้างที่อยู่ไม่สุขประสานนิ้วเข้าด้วยกันและกดร่างอ่อนแอนกับเตียงใหญ่อันอ่อนนุ่ม ประเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ไม่ต้องรีบ เขาพึมพำเช่นนี้แล้วริมฝีปากอันเย็นเฉียบก็จูบกระดูกไหปลาร้าอันประณีต อินชิงเสวียนอุทานเสียงอ่อนเรียกเบาๆอาอวี ข้าอยู่นี่ เย่จิงอวีอบกอดเอวบางนั้นไว้หลวมๆวงแขนแกร่งราวกับจะรั้งร่างสตรีตัวน้อยที่อยู่ใต้ร่างเข้าไปในกายของตัวตัวเอง อินชิงเสวียนครวญครางต่ำริมฝีปากก็ถูกปิดผนึกอย่างครอบงำอีกครั้ง กลิ่นบุรุษลอยกรุ่นเข้ามาในจมูกทำให้อินชิงเสวียนรู้สึกมึนงงจิตใจพลันว่างเปล่า นางเอื้อมมือทั้งสองข้างออกมาโดยไม่รู้ตัวโอบรอบคอของเย่จิงอวีไว้โค้งตัวเล็กน้อยราวกับปรารถนาความร้อนจากเขามีเสียงครวญครางเบาๆดังลอดออกมาจากมุมริมฝีปากเป็นครั้งคราว เย่จิงอวีพอใจกับปฏิกิริยาของสาวน้อยมาก เขาเกี่ยวกระวัดเอวบางของนางอย่างระมัดระวังแล้วแนบกายรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่ทราบว่าเวลาล่วงเลยไปนานเท่าใด ในที่สุดความละมุนละไมก็หายไปอินชิงเสวียนก็นอนลงบนเตียงอย่างไร้เรี่ยวแรงโดยไม่แม้แต่จะลืมตา เมื่อมองดูหญิงสาวตัวเล็กที่ห่อตัวด้วยผ้าห่มแล้วเย่จิงอวีก็หัวเราะเงียบๆดึงนางออกจากผ้าห่มแล้วอุ้มนางไปที่น้ำผู้วิญญาณ คนดีประเดี๋ยวค่อยหลับนะ เขาจับอินชิงเสวียนไว้ด้วยมือข้างหนึ่ง อีกมือหนึ่งตักน้ำผู้วิญญาณมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวทำความสะอาดร่างกายให้อินชิงเสวียน อินชิงเสวียนรีบปิดบังเรื่องร่างของตัวเองอย่างรวดเร็วพูดด้วยความตื่นตระหนกไม่เอา เย่จิงอวีสะบัดน้ำสองหยดใส่บนใบหน้าของอินชิงเสวียนพูดด้วยรอยยิ้มเป็นผัวเมียกันแล้วเจ้ายังจะกลัวอะไรอีก อินชิงเสวียนเอื้อมมือไปเช็ดใบหน้าแต่นางถูกเย่จิงอวีได้วางไว้ในอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่แล้ว น้ำผู้วิญญาณห่อหุ้มร่างกายทันทีความเหนื่อยล้าลายหายไปเหมือนกระแสน้ำไม่นานอินชิงเสวียนก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่า นางคว้ามือทั้งสองข้างที่เช็ดตัวอยู่ทุกส่วนแล้วผลักเขาออกไปอย่างฉุนฉุน น่าเกลียดข้าทำเอง เย่จิงอวีชอบท่าทางค้อนค้อนกึ่งฉุนของนางมากแต่ก็กลัวว่าจะทำให้อินชิงเสวียนโกรธจริงๆจึงต้องยอมแพ้ หลังจากชำระล้างร่างกายแล้วก็สวมเสื้อคลุมอย่างพิถีพิถันจากนั้นจึงนั่งลงที่ข้างบ่อน้ำผู้วิญญาณ อินชิงเสวียนก็สวมกระโปรงคาดอกเดิมที่ต้องการถือโอกาสพักผ่อนเร็วๆเพราะความเหนื่อยล้าแต่เมื่อแช่ตัวในน้ำผู้วิญญาณนางก็ไม่ง่วงนอนอีก จึงนั่งอยู่ข้างๆมองไปที่เย่จิงอวี ยังคิดอย่างรวดเร็วในใจ ในเมื่อเฮวิวินทงกล้ารับรองเช่นนี้จึงพิสูจน์ได้ว่าอาการปวดหัวของเย่จิงอวีไม่เกี่ยวอะไรกับกระพรวนทองจริงๆดังนั้นจึงเหลือความเป็นไปได้เพียงทางเดียวเท่านั้น เย่จิงอวีถูกวางแผนร้ายจากในวัง หวนไทเฟยเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำร้ายเขาเช่นนั้นคนที่วางแผนทำร้ายเขาอาจเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ระมัดระวังตัว ถ้าเหตุผลนี้เป็นจริงแล้วคนนี้คือใครจุดประสงค์ในการทำเช่นนี้คืออะไร ในบรรดาคนจำนวนมากคนเดียวที่เย่จิงอวีสามารถไว้วางใจได้น่าจะเป็นเย่จั้นหรือว่าเขาเป็นคนที่ทำร้ายเย่จิงอวี เมื่อนึกถึงตรงนี้อินชิงเสวียนก็ขมวดคิ้วทันที หรือว่าที่เย่จั้นอดทนมาตลอดก็เพื่อราชบัลลังก์ แต่เขารู้ได้อย่างไรว่าเย่จิงวีจะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แน่นอนหากเย่จิงอวีไม่ได้จัดเตรียมมาหลายปีผู้ที่ขึ้นครองบัลลังก์หลังจากการสิ้นพระชนของฮ่องเต้องค์ก่อนคงเป็นเย่จิงเย่าถึงจะถูก ต่อให้เย่จั้นจะเดิมพันถูกข้างก็สามารถกลับมาต่อสู้แย่งชิงอำนาจได้หลังจากการสิ้นพระชนของฮ่องเต้องค์ก่อนเขามีกองทัพขนาดใหญ่ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่จะจัดการกับเย่จิงอวี แม้ว่าเขาจะสูญเสียโอกาสก่อนแต่ก็สามารถใช้ประโยชน์จากการที่เย่จิงอวีถูกเจ้าสำนักเซี่ยวพาตัวมายกทัพกบฏแล้วเหตุใดถึงอยู่ในเมืองหลวงเป็นหุ่นเชิดของเย่จิงอวี เมื่อนึกถึงตรงนี้อินชิงเสวียนก็ส่ายศีรษะ คงไม่ใช่เขาต้องมีคนอื่น แม้ว่านางจะไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของคนผู้นี้คืออะไรแต่นางก็สังหรณ์ใจไม่ดี ในเวลานี้เย่จิงอวีที่ได้ฟังเสียงน้ำไหลค่อยๆเข้าสู่การทำสมาธิ กำลังภายในในร่างกายค่อยๆไหลลื่นไปตามความคิดคนก็เข้าสู่สภาวะสูญเสียความเป็นตัวเอง เมื่อความคิดสงบลงวงกลมแสงสีแดงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า วงกลมนั้นค่อยๆวนอยู่เหนือศีรษะของเขาในที่สุดก็ตกลงมาใส่ตัวเขาทันใดนั้นก็รัดแน่นขึ้นความรู้สึกหายใจไม่ออกอันรุนแรงก็ออกมาจากส่วนลึกในใจจู่ๆเย่จิงอวีก็ลืมตาขึ้นและกระโดดขึ้นจากที่เดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยสามเจตนาฆ่า อาวิท่านเป็นอะไรไป อินชิงเสวียนรีบไปที่น้ำพุวิญญาณหน้าผากของเย่จิงอวีมีเหงื่อผุดพรายเป็นเม็ดๆเหมือนฝันเลย เย่จิงอวีคุกเข่าลงล้างหน้าด้วยน้ำพุวิญญาณแล้วจึงรู้สึกสดชื่นในทันที ข้าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง เขาหันไปหาอินชิงเสวียนเผยรอยยิ้มอันสดใส อินชิงเสวียนนั่งลงข้างๆเขามองดูเขาแล้วถามว่าความฝันอะไรหรือ เย่จิงอวีพูดอย่างสบายๆฝันว่าข้าถูกจับไว้ในวงกลมสีแดงอาจเป็นเพราะช่วงนี้ต่อสู้กับคนตงหลิวตลอดเรื่องมีความคิดฟุ้งซ่านแล้ว อินชิงเสวียนตอบอ้อและถามว่าคราวนี้ไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วหรือ เย่จิงอวีหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดหน้าพูดด้วยความผิดหวังเล็กน้อยไม่มีบางทีความทรงจำเดียวที่ข้าลืมคือความทรงจำที่เกี่ยวกับเจ้าสำนักเซี่ยว อินชิงเสวียนปลอบใจเขาถ้าอย่างนั้นก็อย่าคิดมากถึงอย่างไรเมื่อรถถึงหน้าภูเขาแล้วย่อมมีทางวิ่งต่อเรือถึงสะพานย่อมมีทางไป เอื้อมคิดมากไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่สู้ใช้เวลาว่างมาพักผ่อนให้เต็มที่ดีกว่า เย่จิงอวีกระตุกมุมปากยิ้มจากนั้นเอื้อมมือออกไปกอดอินชิงเสวียน เมื่อคิดถึงเหตุการณ์พัวพันเมื่อครู่อินชิงเสวียนก็ดิ้นรนทันที ท่านปล่อยข้านะ เย่จิงอวีหลับตากล่าวด้วยรอยยิ้มคราวนี้จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นแค่นอน ในไม่ช้าอินชิงเสวียนก็ค้นพบว่าคำพูดของบุรุษนั้นเป็นเรื่องโกหกจริงๆขณะที่นางกำลังสลึมสลือก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำขึ้นว่า จะไม่เชื่อคนโกหกเช่นท่านอีกแล้ว เย่จิงอวีหัวเราะเบาๆรั้งนางเข้าสู่อ้อมแขนพูดด้วยน้ำเสียงแหบห้าวเจ้าน่าสิคนโกหกตัวน้อยเป็นเจ้าที่หลอกข้าก่อนนี้นี้ถึงอย่างไรก็ต้องชำระสสาง อินชิงเสวียนพูดอะไรบางอย่างด้วยเสียงแผ่วต่ำและนางก็หลับลึกไป เมื่อลืมตาก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงของวันรุ่งขึ้น แม้ว่าจะไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระจันทร์ตกในมิติแต่ก็มีนาฬิกาขนาดใหญ่แขวนอยู่เหนือร้านค้าสะสมคะแนน หลังจากเห็นเวลาอย่างชัดเจนอินชิงเสวียนก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเย่จิงอวีกำลังนั่งสมาธิอยู่ริมน้ำผู้วิญญาณแล้ว นางทำผมง่ายๆเดินไปที่ข้างน้ำผู้วิญญาณเย่จิงอวีก็ลืมตาพอดี เรียวตาหงลูกตาดำตัดกับตาขาวชัดเจนคู่หนึ่งเหมือนจะแจ่มชัดกว่าเดิมสีหน้าก็ดูดีขึ้นมากจากใบหน้าของเขาดูเหมือนจะไม่มีร่องรอยของความเหนื่อยล้าเลย ตื่นแล้ว เย่จิงอวีถามอย่างสดชื่น อื้มเรารีบออกไปเถอะท่านแม่หาเราไม่เจอจะเป็นห่วงแย่ ได้ เย่จิงอวีจับมือของอินชิงเสวียนแล้วพูดเพิ่มอีกประโยคหนึ่ง คืนนี้เราเข้ามากันใหม่นะ อินชิงเสวียนกลอกตามองค้อนเขาอย่างฉุนฉุน ใครจะมากับท่าน ครั้นแล้วก็หายตัวออกจากมิติ ครู่ต่อมาทั้งสองก็กลับไปยังที่พักชั่วคราวเขา ทันทีที่ยืนได้ก็ได้ยินเสียงคนข้างนอกถามว่าพี่ใหญ่พวกท่านตื่นแล้วหรือ อินชิงเสวียนได้ยินเสียงของเย่จิงหลานอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เย่จิงอวีและรีบเปิดประตู เราตื่นแต่เช้าแล้วเมื่อครู่ออกไปเดินเล่นกันน่า ใบหน้าของเย่จิงหลานหดหู่ลงทันที ออกไปเดินเล่นก็ไม่เรียกข้าจะใจร้ายเกินไปแล้ว อินชิงเสวียนไอแห้งๆแล้วพูดว่าตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดข้าเกรงว่าพาเจ้าออกไปจะไม่ปลอดภัยถ้าเจ้าอยากออกไปเดินเล่นข้าจะพาเจ้าไปเอง เมื่อนั้นสีหน้าของเย่จิงหลานก็สดชื่นขึ้น งั้นก็พาไปเที่ยวริมทะเลหน่อยข้ายังไม่เคยเห็นทะเลเลย อินชิงเสวียนก็ไม่เคยเห็นทะเลสองวันนี้หลังจากต่อสู้เสร็จก็กลับสำนักของใครของมันยังไม่มีเวลาไปดูที่ชายหาดเลย จากนั้นก็พยักหน้าและพูดว่าได้สิเรียกอวินชายกับจังอวิจินมาเถอะเราจะไปเล่นที่ชายหาดกัน จะได้ถือโอกาสดูด้วยว่าจะสามารถหาวิธีจัดการกับผีแคระตงหลิวเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง เย่จิงหลานพูดอย่างมีความสุขได้เจ้ารอก่อน สิบห้านาทีต่อมาทุกคนก็มาถึงชายหาดเมื่อมองดูทะเลอันกว้างใหญ่เย่จิงหลานก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนอย่างตื่นเต้นหลายครั้งไปเสวียที่ถูกเก็บไว้ในมิติเป็นเวลาหลายวันก็ถูกปล่อยตัวมองไปยังคลื่นน้ำทะเลที่สาดเห่าอย่างมีความสุข อวินฉายและจังอวิจินก็มีความสุขมากเช่นกันหากไม่ได้ติดตามพระสนมพวกนางจะเห็นทิวทัศน์อันงดงามเช่นนี้ได้อย่างไร หลายคนวิ่งไปมาบนชายหาดมีเพียงเย่จิงอวีเท่านั้นที่หรี่ตาลงและมองทะเลด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขารู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่ปรากฏอยู่รางๆความสงบของจิตใจก็เริ่มผันผวนอีกครั้ง แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยสี่แหไฟฟ้า อินชิงเสวียนเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเย่จิงอวีจึงเดินปรีเข้ามาทันที อาวิท่านเป็นอะไรไป เย่จิงอวีรู้สึกตัวคลี่ยิ้มบางแล้วพูดว่าไม่เป็นไรข้าแค่เห็นทะเลเป็นครั้งแรกแค่ตกใจนิดหน่อย อินชิงเสวียนพูดด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มก็น่าตกใจจริงๆเมื่อเห็นทะเลจิตใจของคนทั้งคนก็ดูกว้างขวางขึ้นมาก เย่จิงอวีกล่าวด้วยสายตาอ่อนโยนเป็นเช่นนี้จริงคนโบราณจึงมักเปรียบเทียบปณิธานกับทะเล อินชิงเสวียนพูดด้วยรอยยิ้มว่าน่าเสียดายที่ปณิธานแบบนี้ไม่มีทั่วไปท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนก็เป็นคนธรรมดา เย่จิงอวีเอามือไพล่หลังมองทะเลแล้วพูดว่ามนุษย์หาใช่ปราชญ์ไม่เพราะเหตุนี้แล อินชิงเสวียนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเบาๆใช่แล้วมนุษย์ไม่ใช่นักปราชญ์มีสักกี่คนที่ปราศจากความต้องการไร้ซึ่งความปรารถนา เมื่อมองไปที่อวินฉายและจังอวีจินที่วิ่งไล่ตามคลื่นไกลๆอินชิงเสวียนก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะคิดมากเกินไป จริงๆแล้วการมีความต้องการก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปผู้ที่ปรารถนาให้กินอิ่มนอนอุ่นก็คือความสุขส่วนผู้ที่ปรารถนาความมั่งคั่งหากสามารถหาเงินได้เพียงเล็กน้อยก็จะมีความสุขไปอีกครึ่งวัน และตัวเองในฐานะกุ้ยเฟยยังมีอะไรให้ต้องจมปลักอยู่กับความทุกข์ได้อีก นางเอื้อมมือไปดึงแขนเสื้อของเย่จิงอวีพูดด้วยรอยยิ้มไปเราไปวิ่งไล่ตามคลื่นกันเถอะ ครั้นเห็นรอยยิ้มในดวงตาของเด็กสาวเย่จิงอวีก็รู้สึกว่าหัวใจเบาขึ้นเดินตามนางไปที่ชายหาด เมื่อเล่นจนเหนื่อยแล้วอินชิงเสวียนก็หยิบอาหารออกมาปิกนิกบนชายหาดเพียงพริบตาพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้าอีกครั้ง พระอาทิตย์สีส้มอมแดงเคลื่อนตกลงต่ำกว่าระดับน้ำทะเลทำให้ผิวน้ำทะเลเป็นสีแดงซึ่งงดงามมากทีเดียว หลายคนตกตะลึงกับทิวทัศน์ที่สวยงามเบื้องหน้าแม้แต่ไปเสวียก็นั่งเงียบๆทอดสายตามองไปไกล ในเวลานี้นกนางนวลตัวหนึ่งบินดิ่งลงมาจากท้องฟ้าโฉบลงไปในน้ำแล้วบินออกไปอย่างรวดเร็ววาดเป็นเส้นน้ำที่สวยงาม เมื่อมองไปที่แนวผืนน้ำสีขาวอินชิงเสวียนก็เกิดสงสัยว่าหากสร้างแหไฟฟ้าบนชายหาดจะเป็นอย่างไร ชายฝั่งทะเลเป่ยไห่มีขนาดไม่ใหญ่นักล้อมรอบด้วยภูเขาสามด้านพวกเขาไม่สามารถลงมาจากภูเขาได้อย่างแน่นอนแม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะมาจากฟากฟ้าก็ยังอาศัยพลังลมของว่าวขนาดมหึมาหากลมพัดผิดทิศวิธีการแบบนี้ใช้ไม่ได้ผล และผืนแผ่นฟ้ากว้างใหญ่ไม่สามารถควบคุมได้เลยทำได้แค่คุมทางทะเลเท่านั้น อินชิงเสวียนรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยพูดกับเย่จิงหลานว่านี่เจ้ารู้เรื่องไฟฟ้าหรือเปล่า เย่จิงหลานกล่าวว่าเรื่องหลักการง่ายๆของไฟฟ้าข้าก็พอเข้าใจเจ้าอยากทำอะไร ข้าอยากสร้างแหไฟฟ้า หลังจากได้ยินคำพูดของอินชิงเสวียนแล้วเย่จิงหลานก็อ้าปากเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้สึกตื่นเต้น เจ้าสามารถแลกของสิ่งนี้มาได้ไหม ได้สิ อินชิงเสวียนไม่คิดจะสะสมคะแนนอีกต่อไปแล้วความปรารถนาเดียวในตอนนี้คือการกำจัดผีแคระเหล่านั้นโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เดินทางกลับเมืองหลวงโดยเร็ว หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีบางทีอาจจะยังทันงานแต่งงานของอินสิงหวิน เย่จิงหลานคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าของสิ่งนี้พูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายอันดับแรกเจ้าต้องมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากำลังสูง อินชิงเสวียนพูดด้วยมาดของคนรวยเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเมื่อก่อนเคยใช้กังหันลมขนาดเล็กในวังมาก่อนราคาข้ายังพอรับไหวขอแค่เจ้าติดตั้งได้ข้าสามารถแลกได้ทุกอย่าง เย่จิงหลานพูดอย่างง่ายๆงั้นก็ได้ในช่วงสองวันที่ผ่านมาข้าก็กำลังคิดอยู่ว่าจะจัดการกับพวกเขาอย่างไรนอกจากรถถังและปืนใหญ่เลเซอร์แล้วข้าคิดอย่างอื่นไม่ออกแต่วิธีนี้ของเจ้าสามารถลองใช้ดูได้ เย่จิงอวีที่อยู่ข้างๆฟังอย่างงุนงง อะไรคือแหไฟฟ้าอะไรคือกังหันลมยังมีปืนใหญ่เลเซอร์และรถถังอีกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนชั่วขณะหนึ่งก็มีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ราวกับว่าอินชิงเสวียนและเย่จิงหลานอยู่ในโลกเดียวกัน เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองของเย่จิงอวีอินชิงเสวียนก็หันหน้ามาอธิบายอย่างตั้งใจกังหันลมก็คือกังหันลมเหล็กที่ข้าสร้างขึ้นที่ทางเข้าวังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยพลังงานลมคล้ายกับฟ้าผ่าบนท้องฟ้าและเหล็กสามารถนำไฟฟ้าได้หากสามารถวางลวดตาข่ายที่เชื่อมต่อกับไฟฟ้าลงทะเลได้บางทีอาจใช้ไฟฟ้าช็อตผีแคระตงหลิวตายช่วยทุกคนประหยัดแรงได้เย่จิงอวีดูเหมือนจะเข้าใจแต่ก็คล้ายไม่เข้าใจ แต่สามารถจัดการกับคนตงหลิวได้ก็พอแล้ว จากนั้นเขาก็พยักหน้าแล้วพูดว่าถ้าไม่ต้องจ่ายมากเกินไปย่อมเป็นความคิดที่ดีอยู่แล้ว อินชิงเสวียนยืนขึ้นอย่างตื่นเต้นพูดกับสองพี่น้องตระกูลเย่ว่าในเมื่อพวกเจ้าทุกคนเห็นด้วยงั้นสองวันนี้เรารีบช่วยการเตรียมการเถอะคราวที่แล้วพวกเขาเสียเปรียบขนาดนั้นคิดว่าอีกไม่นานก็จะกลับมาใหม่ สองพี่น้องทั้งสองตอบพร้อมกันจากนั้นทุกคนก็เก็บข้าวของและกลับไปที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ เจ้าสำนักเซี่ยวกำลังนั่งดื่มชาอยู่ในศาลาในใจก็คิดถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเพื่อนอย่างหมอเทวดาหนิงเมื่อเห็นคนหนุ่มสาวกลับมาเขาก็เบือนหน้าหนีทันที อินชิงเสวียนเม้มริมฝีปากยอมรับแล้วแท้ๆว่าเย่จิงอวีเป็นหลานชายแต่ยังอยากแสดงท่าทางเย็นชาผู้เฒ่าคนนี้เย็นชาแต่พานในเขินอายจริงๆเย่จิงอวีก็หัวแข็งมากเช่นกันเขาเดินตรงเข้าไปในห้องของเซี่ยวอินหวนโดยไม่เหลือบมองไปด้านข้างเลย อินชิงเสวียนยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้พูดกับเย่จิงหลานเจ้าคำนวณดูหน่อยต้องใช้สิ่งใดบ้างข้าจะแลกเปลี่ยนในมิติเดี๋ยวนี้ เย่จิงหลานหยิบพู่กันและกระดาษออกมาแล้วเขียนรายการ แม้ว่าเขาจะเรียนแพทย์แต่เขาก็มีความรู้เรื่องไฟฟ้าอยู่บ้างนอกจากนี้อินชิงเสวียนยังมีคู่มือการใช้งานถึงทำไม่ดีก็ไม่พัง อินชิงเสวียนพอได้รายการก็รีบเข้าไปในมิติหลังจากนั้นไม่นานนางก็ออกมาพร้อมกับสิ่งต่างๆมากมาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยห้าเมืองเติงหลงถูกโจมตี ทั้งสองนั่งศึกษาค้นคว้าอยู่ในห้อง โดยหลักการพื้นฐานได้พอสมควรแล้วเหลือเพียงการติดตั้ง ในหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์มีลูกศิษย์ไม่มีขาดแคลนเมื่อเซี่ยวอินหวนเรียนรู้ว่าพวกเขากำลังจะไปตั้งค่ายกระบนชายหาดเดิมทีก็คิดว่าเป็นค่ายกลสามพันสวนอะไรเทือกนั้นจึงเรียกลูกศิษย์ที่เชื่อถือได้สิบห้าคนทันที ทุกคนช่วยกันนำอุปกรณ์ติดตั้งมาถึงชายฝั่งทะเลเป่ยไห่ในตอนกลางคืนอินชิงเสวียนหยิบไฟกลางแจ้งออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการติดตั้งให้เย่จิงหลาน ลูกศิษย์ของหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ต่างประหลาดใจกับสิ่งที่ส่องแสงสิ่งนี้มากอินชิงเสวียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องโกหกตบตาพวกเขาไปก่อน ซึ่งเย่จิงอวีคุ้นเคยกับสิ่งแปลกประหลาดนี้อยู่แล้วทุกคนต่างก็ยุ่งกันจนดึกดื่นแล้วจึงลากแหไฟฟ้าลงทะเลไปหลายร้อยเมตรและติดตั้งกังหันลมกำลังสูงสามตัวข้างๆหลังจากต่อไฟฟ้าแล้วก็มีเสียงสู้ๆอยู่ใต้น้ำโชคดีที่น้ำทะเลมีขนาดใหญ่มากไม่นานก็กลบเสียงได้ ลูกศิษย์ของหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยเห็นเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้มาก่อนไม่รู้ว่ามีไว้สำหรับอะไรแต่ถ้าบอกว่าเป็นค่ายกลก็ดูไม่เหมือนเลยทั้งหมดไม่กล้าถามดังนั้นจึงกลับไปพักผ่อน สองวันต่อมาสถานการณ์ยังคงสงบซูถูและคนอื่นๆไม่ได้มาหาเรื่องที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์อีก ความสงบเช่นนี้กลับทำให้อินชิงเสวียนรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เย่จิงหลานกลับรู้สึกเบิกบานเพราะเรื่องนี้ จะคิดมากไปทำไมทหารบุกใช้ขุนพลต้านรับน้ำมาใช้ดินต้านมียอดฝีมือมากมายอยู่ข้างหน้าแม้ว่าท้องฟ้าจะถล่มทลายก็มาไม่ถึงเรา อินชิงเสวียนกลอกตามองเขาแล้วพูดว่าข้าไม่เหมือนเจ้ากินคนเดียวอิ่มคนเดียวข้ายังมีครอบครัวให้ต้องดูแลอยู่นะ เย่จิงหลานพูดอย่างเฉยเมยเราทั้งคู่ต่างก็มีมิติอย่ากังวลมากเกินนักข้าว่าวันนี้อากาศดีไม่สู้ไปจับปูที่ชายหาดมาลองกินกันเถอะ เจ้ารู้จักแต่กินไม่เอาไหน เย่จิงหลานหัวเราะและพูดว่าต่างล้วนกินเนื้อมนุษย์โลกลุกลนวุ่นวายก็เพื่อเติมปากเติมท้องเจ้าอย่ายึดมั่นในคุณธรรมนักเลย อินชิงเสวียนโมโหเขาจนหัวเราะออกมา ปากแบบเจ้าทำไมไม่ไปเป็นทนายความนะเสียของแย่ไปเถอะ หลังจากฝึกพินมาสองวันแล้วอินชิงเสวียนก็เริ่มรู้สึกเอียนแล้ว นางจึงพาหวินฉายและจังวีจินออกไปด้วย หวังซุ่นติดตามอยู่ข้างหลังของเย่จิงหลานหลังจากได้รับการอบรมมาหลายวันแววตาของไอ้สารเลวนี่ก็ไม่หยาบคายเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่เมื่อได้ยินเรื่องของกินกลับกลืนน้ำลายไหลเอื้อก เป็นคนบ้ากินดีกว่าเป็นคนบ้ากามอีก อินชิงเสวียนบ่นในใจและตามไปเสวียไปที่ชายหาด เย่จิงอวีติดตามเซี่ยวอินหวนไปเยี่ยมผู้อาวุโสหลายคนทั้งยังพาเสี่ยวหนานเฟิงไปด้วยเดิมทีเซี่ยวอินหวนก็อยากให้อินชิงเสวียนไปด้วยแต่อินชิงเสวียนอยากมีส่วนร่วมในเรื่องคบค้าสมาคมดังกล่าว ดังนั้นจึงฝึกพินอยู่ในหอ ในช่วงสองวันที่ผ่านมายังได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างเรื่องดนตรีมีความเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้จิตใจของนางสงบไม่สามารถบรรเลงเพลงหมื่นกระบี่เศษดาราได้สิ่งเดียวที่ได้รับคือนางจำโน้ตเพลงได้แม่นยำแล้ว แน่นอนว่านางยิ่งตั้งตารอคอยประสิทธิภาพของแหไฟฟ้า สองวันนี้มีลมตะวันออกพัดมาผีคระตงหลิวอาจไม่สามารถมาที่นี่ด้วยว่าวได้หากพวกเขาต้องการมาที่ชายฝั่งทะเลเป่ยไห่ทำได้เพียงมาทางน้ำเท่านั้น อินชิงเสวียนอยากเห็นฉากใหญ่ที่มีคนติดกับแหไฟฟ้าเมื่อคิดว่าเป็นผีคระตงหลิวที่กระโดดเป็นกบในใจยิ่งรู้สึกสะใจ นางมาถึงชายหาดโดยไม่รู้ตัวเย่จิงหลานสั่งให้หวังซุ่นไปจับปูทันที คนบนถนนสายในไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลเนื่องจากยุคนี้การขนส่งทางน้ำยังไม่ได้รับการพัฒนาถึงแม้จะมีเรือเล็กออกหาปลาในทะเลก็ไม่กล้าออกเรือไปไกลนัก จึงได้กินอาหารที่ติดชายทะเลบางส่วนเท่านั้น ดังนั้นแม้จะอยู่ใกล้ทะเลแต่อาหารทะเลบริเวณชายฝั่งทะเลเป่ยไห่ก็ราคาไม่ถูก พวกเขาสามารถซื้อหากินได้แต่เมื่อเปรียบเทียบกับการจับด้วยตัวเองแล้วย่อมมีรสชาติที่แตกต่างออกไป ประมาณครึ่งชั่วยามต่อมาเย่จิงหลานและหวังซุ่นจับสัตว์ทะเลได้ถังเล็กๆซึ่งประกอบด้วยปูและหอยลายซึ่งทำให้เย่จิงหลานตื่นเต้นมาก อินชิงเสวียนหยิบหม้อแอลกอฮอล์ออกจากมิติแล้วปรุงอาหารทะเลทันทีบวกกับหม้อไฟทำความร้อนอัตโนมัติซึ่งรสชาติอาหารนั้นอร่อยจริงๆทั้งหมดกินจนเกลี้ยงแต่ยังรู้สึกว่าไม่อิ่มหนำพอ เมื่อเห็นว่าเริ่มมืดแล้วอินชิงเสวียนก็หิ้วปีกเย่จิงหลานไปนางกลัวว่าเสี่ยวหนานอเฟิงกลับมาแล้วไม่เห็นตัวเองแล้วจะงอนอีก เด็กอ้วนยิ่งโตก็ยิ่งเจ้าอารมณ์ทุกครั้งที่โกรธจะกำหมัดเล็กๆใบหน้าเล็กๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยความโกรธร้องไห้จนหายใจไม่ทันเมื่ออินชิงเสวียนคิดถึงฉากนั้นนางก็รู้สึกเจ็บปวดในใจ กลับกันเถอะดึกแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ เย่จิงหลานเตะขาแล้วกระโดดลงไปที่พื้นพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจถึงอย่างไรข้าก็เป็นท่านอ๋องช่วยใส่ใจกับภาพลักษณ์ของข้าได้ไหม อินชิงเสวียนหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าค่ะท่านอ๋องข้าผิดไปแล้วพอใจหรือไม่ เย่จิงหลานแซงทำเสียงฮึดฮัดอย่างไม่พอใจ ก็ประมาณนั้นแหละคราวหน้าอย่าทำอีก หลังจากพูดจบเขาก็เอามือไพล่หลังเดินไปข้างหน้าท่าทางสะบัดสะบิ้งอวินฉายและจังอวิจินปิดปากหัวเราะเบาๆข้างหลังพวกเขาอย่างอดไม่ได้ ทุกคนพูดคุยและหัวเราะในหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์เมื่อเห็นเจ้าสำนักเซี่ยวยืนอยู่ในลานบ้านด้วยใบหน้าที่เขียวขุ่น อินชิงเสวียนก็รู้สึกกระดากอาย หรือว่าที่ชายชราไม่พอใจเพราะตัวเองออกไปเล่น ขณะที่กำลังจะอธิบายก็ได้ยินเจ้าสำนักเซี่ยวพูดว่าฮวาเชียนเจ้าจงพาลูกศิษย์สิบคนไปที่เมืองใกล้เคียงเพื่อปกป้องความปลอดภัยของผู้คนทันทีจนกว่าพวกเขาจะอพยพทั้งหมดแล้วค่อยกลับชายฝั่งทะเลเป่ยไห่ เย่จิงหลานทำตัวว่าง่ายทันทีเขาก้าวไปข้างหน้าแล้วถามว่าเจ้าสำนักเซี่ยวเกิดอะไรขึ้น เจ้าสำนักเซียวหันหน้ามาแล้วพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำเมืองเติงหลงที่อยู่ข้างๆถูกโจมตีราษฎรทั้งหมดก็ถูกควักอวัยวะภายในออกสภาพการเสียชีวิตน่าสังเวชยิ่งนัก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ